ทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วนะวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเด็กฝ่ายดีแจ็ค
กับ ไปดี
กับไลเท
ไลทีครับ
ดูกันซิว่าเป็นยังไง
คู่ผัวเมีย
จบแล้วฮะ ไม่เอากูมาเป็นโฟมีกับมึง
กาโอลุกทัศคุรับ
มา
ชาเกียรติเอายิงชุบ
เชิญ
จวด
วัดเดอะมือ
ใช่วัดเดะ ชาร์จแอนด์ เจ็บหนึ่งเลือดคอ
โอเค บ้านะนายจะย้ายแจ็คฉันน่ะ
คอไปแล้ว
จบ
ชาร์จสองกีด
อืม
จ่ายสองกีด
อืม
จั่วสอง
เฮ้ยมันเล่นเหมือนตอนนั้นเลย
ลงทุนลงทุน
แย่จริง
ทุกอย่างมีความเสี่ยง ลงทำอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาเทคโทโมโนะก่อนเบอร์สาม ใบนี้ขึ้นมือ
อ่า
สกิลนกอ้วน ทิ้งมือหนึ่งชาร์จจวด สองสาม ห้า
เฮ้ยห้าแล้วเร็วจัง
ไล่ซูเปอร์แคลชบัตเอ็กกาโอ
บ้านะ
สุดยอดการปะทะเนาะ โม่มอนสามใบจากกอง
เลือกมาเลย เฮเซเลีย
หาก่อนหาก่อน พอแปะ ไม่เกินสามอืมแต่เจ้าให้หมดขาดอะไรอะขาดตาตา แจ็คกูอยู่ไหน อืม นี่นี่นี่
อะไรนะ
โอ้แจ็ค สับจากนั้นสับกองการ์ดอ่ะตัด
อะไรแกบางอาจโม่ตัวฉันเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อะไรอ่ะอ๋อ
อ่าถ้ามีห้าโวหรือมากกว่าชาร์จสองคิวสองมีเจ็ดโวหรือมากกว่าจั่วสอง
อ้าวจวดเยอะจริง
ใช่แล้ว ลงโกบุตทำอะไรมั้ย
ไม่ไม่
อ่าคอคอสเป็นเอาไอ้นี่ลงดอก เฮ้ยยังไงก็ต้องเออไม่จะเอาให้เห็นเทโกบุตเลยแล้วจ่ายสองเกียรติ
อ๋อ จะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
อ่ะ โกบุต เขียนชาร์จจั่ว
เดี๋ยวดิอันนี้เป็นโค้ดเอาลงเหรอ
อ่าไอ้นี่เอาลง
เอาไซส์เหรอ
ฮะเอาใส่ใช่ใช่ใช่แต่มันเห็นทับไง
อ๋อเอาไซส์ใช่ไหม อ่าเห็นเห็นเห็น
เออทำอะไรดีอีกมั่งอ่ะ ฉันมาทำอะไร
นี่ มาเล่นบัตตัวใหม่เดี๋ยวมันตัวใหม่จะขึ้น
ผมไล่ยังนี่
ยัง
ชาหนึ่งเกตไลท์ หยิบ
มันเร็วมากเลย
หกโวจั่ว Station วะ
มาแล้วซัสกิ
มันต้องเล่นเร็วๆเด็กนี้ เฮ้ย ไม่ได้เปิดสี่ลืมลืมเกือบแล้ว เอามอนสองใบจากหลุม เข้า soul
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสามารถหยิบ โง่โง่ไปได้ใบหนึ่ง แปด
skill อะไร
skill ของซัสกิเมื่อ station หยิบมอนไม่เกินสองใบจาก drop เข้า soul โอเค Attack phase skill คนนี้เมื่อเริ่ม
มา
attack phase Overthrow ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
เฮ้ย turn แรกก็บ้าแล้ว
buddy gift ด้วย call มอนหนึ่งใบจากกอง
ไม่เชื่อบ้าแล้ว
โดยจ่าย call cost
ไม่คุ้มเลย โอ้
นกอ้วน
แล้วก็เอานกอ้วนตี
ใจเย็นๆตัดให้หน่อย
ไม่ตัด
นกอ้วนตรงนี้โอ้ไม่ตัดด้วยโอเค อ่า skill นกอ้วนมาเข้ามา ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ บวกคีบวกหมื่นจนจบเกมสาม critical จบ turn skill คาซัสกิ
รวบเหรอ
เอาแค่ใบเดียวพอ
โอเค รวบดอก โอ้ ชัดดอก
เคาน์เตอร์เมื่อเริ่มนี่กระโดดทำอะไรไหม
ไม่ โดดได้กี่ทีอ่ะ
ชาร์จคิว turn ละครั้ง เมื่อจบ turn ของ ใครก็ตามนำมอนกูทูเปอร์หรือ กองทัพไม่เกินสามใบบนสนามเราเอาเข้าสู่
อ๋อจบ turn ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จบ turn ใครก็ตาม turn พี่ turn ผม
คอคอคอ
เชิญเลย
เดี๋ยวครับ
ใช้แค่ overthrow แต่ยังไม่ใช้ overturn โอเค
ตีได้พี่คอ
ชิง
ไม่เกิน
ชิง อือหือ
ก็โซ
ชิง
ได้ double
เข้ามาเลย
คอ ก็โซ
แฟกไม่ฟอยแต่ก็ตบคุณล่วงได้หยอก
ว้า ไอ้นี่มันเปรี้ยวอ่ะ
ชี ต้องการหาแฟกฟอยใครบริจาคบริจาค
อะไรนะ
อะไร
อยู่ๆมันอะไรของมัน
หรือ
อะไรครับเนี่ยตีตีตี
เปลี่ยนไหม
ตีกลางไม่มี
เปลี่ยนตัวอะไรไม่มี
double
double เหรอ
สาม critical
ใน drop มีอะไรโอเวอร์คิว
โอเค skill skill counter นะครับอ่าใช้ call การเรียก call จากจาก drop นะหนึ่งใบวางทับโดยจากคอคอนะเลเซนวิง
ถ้าเกิดไลท์
ไม่ต้องจ่ายเกียรตินะ ทำอะไรดิ
ตายได้
เอาเลยดิ
ได้
กาแล็กซี่วิงนะ เปลี่ยนร่างนะโดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส
ชวิง
โดยจ่ายคอร์สเดี๋ยวมันไม่ได้เขียนว่าจ่ายคอร์สนะ อ๋อโดยจ่ายคอคอร์ส
จ่ายแต่ใจหนึ่งเกียรติ
คอร์สเดียว เกียร์เดียว ไปเลย
สามวิ
สามขี แล้วก็กด โอเวอร์
เย้
เย้ มาดูความสามารถ
อุ้ยหน้ากดยกเลิก
เอาไปความสามารถเนาะ
เออ
โม่สี่
โม่สี่เอาไปในขึ้นมือขอดูหน่อย
เอาใบนี้ขึ้นมือ
อุ้ย ทำไมคุณ
เอาสามใบนี้เข้าโซ่
แย่แล้ว
แล้วทำไมเดสทรอยเยอร์มาอยู่ในนี้
แล้วก็ เคาน์เตอร์ครับผม เคาน์เตอร์ครับผม
ถอดโซและทิปเปิล
ต่อเคาน์เตอร์ triple ครับผม ไปครับสามที
ยกเลิกการโจมตีรับไปแค่หนึ่ง
อะไรนะอีกทีดิ
หนึ่ง
อีกที
หนึ่ง
กลับมาดีกว่าอีกทีสุดท้าย ผิดข้างเดี๋ยวมันจะเอาคอปเปอร์ฟาร์ม
รู้รู้
เดี๋ยวมันจะไปฟาร์ม
มีดาบเกียว
จะดูดกับเข้าโซหน่อยทำไมคุณใจร้ายจัง ปัน
โอเคผ่านผ่าน
โย แอนโ
เดี๋ยวให้ฝั่งนี้
หยิบ
เอาเลย
ได้เสร็จ
หนึ่งใบชาร์จ
เอาเลย
คิวไม่เห็นยาดมหล่นปล่อย
มันมีลางไงล่ะว่าแกจะต้องไปดมยาดม
เฮ้ย
ที่โรงพยาบาล
หยิบหนึ่งใบหยิบดีๆ จั่วหนึ่ง
ไม่รู้คุณโรคจิต
ใครโรคจิตไม่มี
คุณไงแล้วก็ไม่ลงวันแล้วพอคุณวันนี้
ไม่รู้อ่ะ อยากฟาร์ม
อุ้ย
ชาร์จจั่ว
แข็งแกร่ง
และจะเสียดาย
เสียดายจริง
<laughs> ได้ชาโดว์เอ้ยผู้ผิดได้ชาโดว์แล้ว นี่ไม่ได้เซตนะ
ชาร์จสองยิงสอง
ในหลุมนะ
โอ้ถ้าเซตนี่มันยิ่งกว่าดังเน็ต
จั่วสอง
โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
เกลอีก
จั่วแค่สองเนี่ยแหละไม่ต้องจั่วเยอะ
เราจะยิงตุ้มตามนะ
เซต
เอ้ย ยิงตุ้มตามไหม
ยังไม่ใช้ overturn น่าสนใจดี
โอ้ ที่โกงอ่ะเขามีโอโทอ่ะ มีโอเทิร์นด้วย
สเตชัน
ไม่สนก็ไม่สน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังกระโดดฟาร์มได้อีกใช่ไหมยังไม่ได้คอดิ
ไม่สนก็ไม่สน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 
แย่แล้ว
ไม่สนไม่สน
สตรีมเหรอสตรีก็สตรี
สเตย์ดีมาก เอาใหม่อ่ะเอาเข้าไปใหม่ไงคิดอะไรเยอะ โอ้ยเปลี่ยนอาร์ต
แข็งแกร่ง
ใบนี้แล้วก็ มีมูฟใช่ไหม
นี่มุจะจะมุกไปทำไม ยืนกลางแล้วอะ
หนึ่งใบสองใบ
บ้าเอ้ย
เข้าสู่ มาจะดีเหรอ
ชาตีก็ระเบิดนะครับ เป็นเรา ไหนๆก็จะไหนๆแล้วนะต่อสู้ไม่มีอะไร ต่อสู้ต่อสู้มีเข้าไปแท็กแต่ว่ามึงก็ใช้บัตตี
เคาน์เตอร์ ไม่ถูกทำลาย
ไม่สน
ลิงชีคีพัดบัตตีสี่คีเพน
บุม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 เดี๋ยวสี่
ยิงสองไล อ่าเพนสี่ยิงสองไลอ่าแล้วก็ทำลายนั้นด้วยทำลายแจ็คโซสองใบ
ยิงสองแล้วแพนสี่นะ ไปนู่นตายไป
อ่ะเคาน์เตอร์โอ้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณนิดออกหักลายหนึ่งเอาไอเทมขึ้นแล้วรอตาย คุณไม่ชนะผมง่ายหรอก รอก่อนนะ
อันนี้หลังของ
ล่างนี้ไม่มีเป็นใช่หลังกล่องโคตรเสีย
ไอเทมอยู่ไหนนะ ไอเทมอยู่ไหนนะ
หาไม่เจอสิ
ตายไปตายตายตายไม่มี มา
เกมถัดไปไหม อติกลางยิงสองไล
ยกเลิกโอกาสตาย
ทำไร ก็ยิงสอง
ก็ยิงสองไง
ดิด
ตาย ไปเราดูเกมถัดไป
โอ้
Round two.
เกมที่สองผมเริ่มก่อน
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด
รีบเล่นนะรีบเล่น
คุณต้องรักผม
เอาเถอะดอ
เชิญ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อาร์ตตัวละครก็ได้
ผมก็เกรงใจเหมือนกันผมจะเอาไปใส่อะไร
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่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 ยกเลิกการคอ
ไป ชาร์จรอ โอ้ no
ทำไมหรือ ดีมากสินะแสดงว่า
no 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 no
ขอดาบจิ๋วได้ไหมหยอก
โอ้ ถ้าขอได้กูซื้อมาทำไมอะไร
ซื้อไหม
ไม่เล่นต้องการใบนี้ครับ
ดึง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 
ต้องการใบนี้
หามคอจากลูก
ใบลอย ต้องการเงิน
รักใช่ไหม ถ้าเจอก็รักอ่ะ
คุณคุณเนาะ
ห้ามคอหลุมไงคุณ
ใช่เหรอ
เออ
แต่ผมไม่ได้คอหลุมไง
ผมไม่เชื่อ
ผมคอจากไอโซ
เฮ้ย
ดึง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 
อืม ดูครับไหม
เด็กมีคอหลุมเลยมีแต่คอคอจากกองกับไอ้นี่
เอ้าลงเลย My Favorite Buddy เพียงหนึ่งเดียว จ่ายเกตหนึ่งดรอปโซไป
เฮ้ย
Cross Nice
ดวงดีอาฆาตในหลุมไหม
ไม่ได้อะไรใช่ไหม โอ้โน
It's stable it's broken
เล่นพลาด
โอ้ยแย่แล้ว
โอ้โน
กระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดไหม
มาไม่กระโดด
อ้าว
กระโดดไม่ได้ กระโดดมันเข้าไม่ได้เทค อืม เอาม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 าไปสิสามขีดไป
คุณไม่คิดจะลุ้นแบบท็อปเปิดขี้อะไร หน่อย
no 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 อ้าวเคาน์เตอร์ทิกเกอร์ล่างจ่ายสองเกตวางทับ เปิด สี่
เอาไปไหน
อันนี้ก่อน ไม่เอาไปนี้ดีกว่า จะกลับ เอาไปเนี้ย ที่เหลือเข้าสู่ชิง
เดี๋ยวนะ
ผ่านเทิร์น
เริ่มเซนจ้า
อ้าวมา
จะจบได้ไหมเนาะ
จบเลยอ่ะ
ได้
บ้าเปล่าไอ้ชายจะจบ
เซตทำอะไรไหม
ไม่จ้ะ
ลงทำอะไรไหม
ไม่เลย
สมนก ขึ้นมา
อะไร
คนนี้โม
อันเนี้ย
ได้โว
เอาไว้ขยับไปช่องทางธรรมชาติหรือพาไปอยู่สักเดือน
ครบสามโวแล้ว
เดี๋ยวพาไปอยู่สักเดือน
อย่าบอกนะว่า
สกิลมาลงทิ้งมือยิง
โซกาโซกา
ตัดเวทไหม
ไม่มีตัดเวท
ชิว หยิบ
กูมีเกณฑ์หรือไง
สเตชัน
แล้วไง
งั้นแหละ
คุยล่วง หมดเสือกล่วงฟังเลย
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะ
ลืมร่างเก่า
จัดจัด
<laughs> ลืมว่าร่างเก่า
จัด จัดเปิดเด็ก
<laughs> ผมลืมว่าร่างเก่าเฮ้ยลืมเอาสองไปจากหลุม ตัวไหนดี
อย่าเอาแจ็คมึงมาเย็บเลือกกูนะเสียภาพพจน์แจ็คไหน
แบทเทิล
ฮะแล้วท่านมีแค่นี้เองอ่ะมี skill เหรอ ออกมา
กระโดดออกมาแค่นั้น
มีอะไรให้ออกมาได้บ้างอ่ะ
มี
ช่างแม่ง
แจ็คโอเวอร์เทิร์นกับ
ลงมาเลยลงมาเลย
ทำการ
มีเฮียนมีอะไรไหม โอเค
ก็โดด ฮัลโหล อ๋อ ยังอยู่ร้าน สั่งซูชิเหรอซูชิอะไรอ่ะ
มีการสั่งซูชิเกิดขึ้น
ซูชิอะไรอ่ะ
คิวต่อไปนะคิวต่อไป
โอเค
อ๋อ
พี่ว่าพี่กันยืมได้ไหมยืมไม่ได้ดิ จะยืมไม่ค่อยโอนเหรอ อืม สุภาพ อืมได้ได้ได้
ขยะ ขยะ สั่งว่าอะไร
ถูดีว่าสั่ง
มา
อีกาโซกายัง
เท่ากันละ
โอเค เดี๋ยวค่อยตัดไปตรงนี้ตื้อ ยืนเท่าไหร่หกพัน
หกพัน
ตีจะเคาน์เตอร์ไหม
เคาน์เตอร์แท็ก
โซกาไหม
ดีเข้าปะ
เข้า
เฮ้ยได้
เทิร์นนี้ยังไม่ได้คอสินะเคาน์เตอร์คอ จบเทิร์นเข้าโซ
อ๋อ อืม ก็ได้ ดอ
เมนเฟสแล้วบอก
อี ชาร์จแอนด์ดอเมน เมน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 
ในระหว่างไอ้เฟสโอ้เย่แล้ว
อย่า
นี่ไงเย่
ยังแกฟาร์มโหดเกินไปไล่ เดี๋ยวขอดูก่อน เอาใหม่ พอก่อนนะแล้วก็ไล่ ได้เกรดเนาะแล้วก็เอาหนึ่งใบเข้าแจ็ค
กูงงเลยไอ้เดี๋ยวตีสี่แล้วมาบ่าย
อืม
อันนี้มันเข้าไป แล้วไม่ทันอีเห็นการเข้าโซจุดหนึ่ง เจ็บแขนเจ็บแขน เอาจะตี
อือฮึ
ขอโซได้ทิปเปิล วันนี้มีกี่เวอร์
สองสาม สี่ โบที่ไอแคเฟสใช่ไหม
อ่ะ
เคาน์เตอร์กระโดด
อะไรนะ
บนลงมาโง่
อะไรนะ
หาโวเพิ่มก่อน
บ้านะฮีโร่อย่างนั้นนะ
ใช่แล้ว
ย่อมได้
ตัดให้หน่อย สกิลโตโมโนชินเบอร์สาม
พี่ไม่ใช้โอเทิร์นใช่ไหม
ใช่
บ้าแล้ว
เขี่ยกับใต้กอง เข้ามา
ตีโทโม่ก่อน ตี
อีเหี้ย
แค่สองคลิกเท่านั้น เมื่อตี skill คนนี้สามารถเก็บกลับไปใต้กองได้ ตื้อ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  ตื้อ double attack เมื่อตีเก็บกลับไปใต้กองได้
แย่แล้
ตื้อตื้อตื้อ
ว
triple attack โย
กลายเป็น สี่
กันไหมล่ะ
ศูนย์
อ้าวศูนย์เอากลับไปไอ้กอง
กลับใต้กองโอเค ยังไงต่อ
ยังไม่จบหรอกนะ เฮ้ย
เก็บให้หมดเลยมั้ย
อ้าว skill คนนี้โดดจาก soul เป็นร่าง
จากมือจากมือ
จากใช่โดด skill จาก soul นะจ่ายเกรดหนึ่งเปลี่ยนร่าง
รับแล้วเอาเก็บนะ
ตีสามคีนะ ดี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 เอาไปใหม่
แย่แล้ว สาม
ยัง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 มือต้นไหลเลย โอ้เธอ
เอ้ยยังไม่ใช่เหรอ
อ่ะยังเปลี่ยน
ตาย
ดีดีดี งงเลยกูอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะตีเก็บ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 ดอกให้หมด โอเคอ่ะหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งหนึ่ง
พอไหมเหนื่อย
พอพอพอ
ไปหนึ่งหนึ่งประมาณนี้แล้วกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเอกเก็บตัวนะครับผม สวัสดีครับโอ้
จ้า